สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอง Oulongxan เนาะทุกคนมื้อนี้อู่แม่จันพ่อจอย กุ๊กกิ๊กน้าจำปี ปิกตอรี่กันหลายๆคนเนาะที่จะไปลิ้นน้ำตกตาดนำกันมื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่นอู่จงต้องเดินทางแล้วฉะนั้นมื้อนี้อู่ก็เลยว่าสิชวนพ่อกับแม่ไปลิ้นน้ำตกตาดผาแสดที่งามที่สุดในเมืองล้องชานเนาะแล้วก็สิไปเฮ็ดของกินสิเอาหน่อไปแกงกินสิปิ้งปลากินสิตำมังหุงกินแซ่บๆทุกคนมาเบิ่ง ฝนตก <laughs> ก็คือไฟบ่ได้เนาะทุกคนเนาะขนาดฟ้าแดดก็คือฟ้าแดดก็ยังดังไฟยากแล้วก็แต่งกินยากแล้วส่วนนี่ก็คือแบบฟ้าฝนอันนี้ก็คือบ่แนะนำให้ไปเลยเนาะฉะนั้นก็เลยแบบว่า บ่ได้ไปเนาะทุกคนเนาะก็เลยสิมา เฮ็ดแกงนอแล้วก็เฮ็ดอ่า ปิ้งปลากินข้าวอยู่เฮือน <laughs> โอ้ยว่าสิเอาบรรยากาศงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งว่าปีนี้อู้ยังบ่ได้ไปผาแซดเลย นี่ แม่จันก็เลยอดได้ไปลิน บ่ได้ไปลินซ้ำ
เปิดน้ำให้แม่ก่อนเด้อ
นี่ ปิ้งปลากินเนาะ
อืมแม่
ทีแรกเราจะเอามีสองตัวพุ่นน่ะตัวบักใหญ่เราสิเอาไปนะแม่เนาะ
แม่น
เฮ้ย นอนี่เขากำลังต้มว่าสิเอาไปเบิ่งไหม นี่ แกงกินอยู่เฮือนจบเนาะ อืม บ่ได้ไปซ้ำ โทรหากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสิมาอยู่บ่ฮะ
กินข้าวยาก
เดี๋ยวน้องอูซีอ่าปิ้งปลาก็แกงนอกก่อนเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ปลาที่เฮาสิซื้อไปปิ้งอยู่ อ่า อันนั้นเนาะแต่ว่า เฮาสิมาทาเกลือแล้วเฮาสิปิ้งอยู่เฮือนกินข้าวอยู่เฮือน นี่ วันนี้เราก็สิมาแกงนอกเนาะทุกคนเนาะ แกงก็คือเก้าทุกคน คั้นน้ำยานางลงไป ไอ้น้ำยานาง ทีแรกเฮาพันพากันว่าซีอัน ไปแกงกินอยู่อัน น้ำตกตาดแซ่บๆฝนพัดมาตก อืมก็เลยได้แกงกินอยู่เฮือนเนาะ คุณขนาดน้ำยานางน้องอูนี่ แล้วเราก็เอาปลาแดกใส่เนาะทุกคนเนาะ อืม แล้วก็วันนี้เราก็เอาข้าวเบื่อที่เราตำใส่กับมะเขือเทศมาใส่อีกเนาะ คือบางคนเพิ่นก็จะจะแบบว่าแกงบ่คือกันบางคนเพิ่นก็จะขึ้นเอายานางขึ้นกับหน่อไปต้มก่อนแต่ว่าน้องอู่หั้นสิเอาแบบต้มพร้อมกันเลย นี่ก็ใส่แป้งนัวเนาะ ไป แม่เฮือนผู้ใดผักขะแยงเนี่ยแม่ อืม อืม อู้คุ้นก็ได้แม่น้ำ บัดนี้เราก็ สิเอาไปแกงเนาะบัดนี้เนาะ น่าแซ่บเวอร์ ฝนตก โอ้ยบ่ได้ไปเที่ยวซ้ำ ฝนตกผักขะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมา ฝนตกเด้อบ่ได้ไปซ้ำ เซเว
พานั่งกินข้าว
พานั่งกินข้าว อืมตายละ พอจ้อยก็กำลังว่าสิเบิ่งรถเกี่ยมไปว่าซั่น อืมฝนตกบ่ได้ไปซ้ำทุกคนเอ้ย ฮะ นี่ แกงนอกของน้องอู อืม ป้าบพอดีเป๊ะๆเลยแม่เอ้ย แกงน้อยเด้ อันนี้ก็สิเอาผักอีตู้ใส่นะทุกคนเนาะแกงใส่ผักอีตู้เด้อแล้วก็ใส่ผักเน่า กลางนึง อืมหอมแท้เด้ หอมมาก กินข้าวกัน ตอนนี้กะปลา อืมกำลังสิสุกปลากันเลย โอ้ยทุกคน ฝนแห้งกว่าเก่าอีกโอ้ย <laughs> ฝน ตกแว่ตกว่า ตุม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  เออ นี่ วันนี้เราก็สิตักแกงนอเนาะ น่าแซ่บแฮง กินข้าว มุมเก่ามุมเดิมเพิ่มเติมคือฝนตก มื้อนี้ว่าสิไปตำบักหุ่งแซ่บๆแกงนอกคักๆปิ้งปลาแซ่บๆว่ะเด้
เฮ้ยแล้วมาเปลี่ยนกินยุ่งงานเลยนะ <laughs> สองมือหรือสองข้าวแล้วแกงห้อง ไม่ทำมาเลย อืม
ฝนตกแฮงแท้แฮงว่า
คืนนี่พี่นะ
อืม ปีนี้อ่ะ ปีนี้ละแม่นฝนดีขนาดนั้นไหมเนาะ
แม่น
แกงหน่อไม้ซอสนัวๆเนาะ
มันมันนัวตำซอ ไม่เฮียไปอ้าวจืดหน่อยนึง
จืด
ไอ้ เฮ้ย เอาเงินเพื่อแม่ล่ะ เงินเพื่อมาใส่ห้วยลูกเด้อ เงินแม่ล้านไป ของแม่ดวง
แกงนี้น้องอู้บ่ได้ใส่อ่ำผักเนาใส่น้อยเดียวดู ใส่ผักอีตู้
อีตู้มากกว่าแกน้อยเขาอีตู้
ได้ละ อีตู้ว่าผักเนาอ่ะ
อีตู้มาก
อยู่ลาวมันจะมีอีตู้หนึ่งอีตู้แลเนาะ ตู้แลบ่มักหรอ
ตู้แรกอีตู้มากมากอีตู้ข้าว
ตู้แลคือสิหอมกว่านี้เนาะ อืม อากาศเย็นๆ กินแกงนอนฮ้อน ช่วงนี้อากาศแปรปรวน กุ๊กกิ๊กก็โทรนำอยู่ สิไปบ่สิไปบ่ ไปไปกุ๊กกิ๊กเอ้ย
ไปไปวิ่งน้ำน้ำก็
หนาว
น้ำ ให้เธอตัวเองเป็นไข้
แม่ หลายๆคนถามว่า เจ้าสิ่งนี้ สิ่งนี้แม่น่ะหมาผู้เดินเด้อ เป็นหมาวัดนะทุกคน เป็นหมาวัดละ มาบิณฑบาตกับ เนี่ยพ่อแล้วบ่บ่ขึ้นเมือเลย บ่ขึ้นเมือวัดเลย แล้วมาอยู่กับแม่จัน
เดี๋ยวนี้ท่าน พระมาบนต้นเลยนะ
เออ
เต้ย สิง
แล้วก็ยังที่พายังที่แบบ ไปส่งพระขึ้นภูก่อนแล้วค่อยลงมา เดี๋ยวนี้บ่สนใจพระเลยบ่ขึ้นหาพระเลย มาอยู่บ้านน้องอู้แบบถาวรเลยพระกันเลยเพิ่นว่า หมาหันไปอยู่บ้านแม่ออกแล้วก็มอบให้แม่ออกเลยซะเพิ่นว่า ร้านนี้กับบนนี่เด้ ตอนมานำกันถ้ามีสองตัว ตัวหนึ่งตายแล้ว ตัวหนึ่งมันตายแล้ว อืมแซ่บทุกคน สิง มันเปียกแล้วมันบ่อยากอยู่ลุ่ม มันขึ้นมาถึง <laughs> อืม อ่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะผิดหวังเนาะทุกคน